ถ้าให้สร้างโลกในฝันขึ้นมาได้หนึ่งใบ โลกใบนั้นอ่ะคงไม่มีเงินมาเกี่ยวข้อง แล้วเรารู้สึกว่างานอาสาคือโลกใบนั้นของเรา สวัสดีค่ะแบบหนึ่งขอสวัสดีอีกที สวัสดีค่ะ ชื่อมายนะคะ ก็อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ เรียนจบจาก บี บี เอ ธรรมศาสตร์ ตอนนี้ทำงาน marketing ค่ะ อยู่ที่บริษัท เอฟ เอ็ม ซี จี แห่งหนึ่ง เป็นเจ้าของเพจความสุขตามสั่ง แล้วก็กำลังเป็นทีมจัดงาน TEDx charoenkrung ค่ะ ตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย เคยมีคนบอกเราว่างานที่ดีอ่ะควรจะตอบโจทย์ทั้ง สาม อย่าง ไม่ว่าจะเป็นความถนัด เงิน แล้วก็ความฝัน ซึ่งมันก็ไม่ง่ายเลยในการจะเจองานงานนั้นเนาะคำถามคือถ้าเรายังไม่เจอเนี่ยเราจะต้องเลือกอะไรสำหรับเราอ่ะเราว่าความถนัดกับเงินอ่ะก็เป็นเหมือนโลกความจริงของเรา ส่วนความฝันมันก็เป็นโลกอีกใบหนึ่งของเรา ในโลกความจริงของเราเนี่ยงานประจำที่เราเลือกทำเนี่ยเราก็เลือกงานที่เราไม่ได้เป็นทุกข์กับมัน แล้วเราก็ยังมีความสนใจยังได้เรียนรู้จากมันอยู่ ที่สำคัญเรายังพอจะมี skill ที่สามารถ contribute อะไรให้กับมันได้อย่างเต็มที่ แล้วสุดท้ายเนี่ยเรายังได้เงินที่จะมาเลี้ยงชีพของเราแล้วก็เลี้ยงครอบครัวของเราด้วย แล้วเวลาที่เหลือเนี่ยเราก็จะให้เวลาไปกับความฝัน พอเรามีสิ่งที่เราอยากทำแต่เรายังไม่ได้ทำเนี่ยเราก็เลยจะหาที่ทำแล้วเราก็ลงมือทำเลย skill เราอ่ะอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับคนที่เรียนมา แต่ว่าเราเชื่อว่าสิ่งที่เราให้ได้เลยอ่ะก็คือเวลาแล้วก็ความตั้งใจมากๆของเรา ซึ่งงานอาสามันเป็นเหมือนอีกชีวิตหนึ่งของเราเวอร์ชันที่แบบไม่มีเงินมาเกี่ยวข้อง เราได้ทำในสิ่งที่ชอบ แล้วสิ่งนั้นอ่ะยังมีประโยชน์ต่อคนอื่นด้วย ถ้าให้นิยามคำว่างานอาสาเลยอะเราว่างานอาสามันคืองานที่เราอาสาไปทำไม่ว่าจะเป็นสมัครไปทำหรือว่าเราอะสร้างขึ้นมาแล้วก็ลงมือทำเลย ซึ่งการที่ได้มาทำอะไรแบบนี้มันก็เป็นเหมือนกำไรให้กับชีวิตเราเหมือนกันนะ อย่างแรกเลยคือมันเป็นประตูไปสู่ฝัน มันเปิดโลกให้เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำเราอยากทดลองทำซึ่งแค่ได้ทำอ่ะมันก็เป็นกำไรให้กับชีวิตเราแหละ อย่างที่สองเลยคือ เราได้เหมือนมีพื้นที่เรียนฟรี ไม่ว่าจะเป็นการเหลา skill ฟรี ได้ทดลองอะไรฟรี เหมือนเราได้ฝึกใช้ชีวิตซ้อมใช้ชีวิตก่อนที่จะเอาสิ่งเหล่านี้มาปรับใช้กับในโลกความจริง อย่างที่สามเลยเนี่ยมันไม่มีความคาดหวัง เหมือนสมมติมีคนให้เงินเรามาสิบบาทอย่างเงี้ยแปลว่าเราอ่ะก็ต้องให้บางอย่างเขากลับไปให้คุ้มค่ากับสิ่งที่เขาจ่ายมา แต่ทีเนี้ยถ้าเขาไม่ได้ให้อะไรเรามา แปลว่าเราอ่ะจะใส่เต็มเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เต็มที่ แต่มันหมายถึงว่ามันจะแล้วแต่เราแหละที่เราจะแบบเอ้ยใส่เต็มจัดเต็มไงก็ได้มันก็สนุกของเราแหละ อย่างที่สี่เลยคือเราอ่ะจะได้เจอสังคมที่แบบดีมากๆ เพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยจะเต็มไปด้วยคนที่หลากหลาย แล้วก็มีความตั้งใจมีเป้าหมายดีๆร่วมกัน ทุกคนมาพร้อมที่จะให้โดยที่แบบไม่มีเงื่อนไขเลย เรารู้สึกว่ามันเป็นพลังงานดีๆมากๆ แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยหลังจากที่เล่ามาทั้งหมดสี่ข้อเราเชื่อว่าทุกอย่างอ่ะมันดีต่อเรานะ แต่ว่าสิ่งเนี้ยมันยังดีต่อคนอื่นด้วย เรารู้สึกว่าเราอ่ะเป็นพลังเล็กๆ ที่สามารถช่วยอะไรให้กับสังคมได้บ้าง แล้วสิ่งเนี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกแบบมีค่า แล้วก็แบบมาเติมไฟให้กับชีวิตเรามากๆ เราเชื่อว่าทุกคนอ่ะมีข้อจำกัดนะ อย่างเราตอนนี้ก็ไม่ได้ถือว่ารวย แต่ก็ไม่ได้ถือว่าขาด ซึ่งบริบทของเราตอนนี้มันทำให้มือหนึ่งในโลกความจริงของเราอ่ะ เราก็ยังต้องทำงานหาเงินอยู่ แต่อีกมือหนึ่งในความฝันอ่ะ เราก็อยากให้ในสิ่งที่เราให้ได้ สุดท้ายเนี้ยที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกคนอ่ะต้องไปทำงานอาสานะ เราเชื่อว่าทุกคนอ่ะมีบริบทที่แตกต่างกัน ทุกคนต่างมีความจริงกับความฝันในแบบของตัวเอง ทุกคนต่างมีเส้นทางเป็นของตัวเอง ซึ่งสิ่งเนี้ยสำคัญเลยคือเราต้องไม่เปรียบเทียบกับใคร พอเราเลือกแล้วอ่ะเราก็ทำให้สุดเลย แล้วชีวิตอ่ะมันก็สนุกมาก เพราะมันไม่มีสูตรตายตัว แล้วมันก็ไม่มี spoil ตอนจบ